สำหรับคลิปนี้ก็สนับสนุนโดยร้านเติมเงินเกม mir โฟร์ OverTopup นะครับ รู้ไหมว่าตอนนี้ทางร้านรับเติมทุกแพ็คของเกม mir โฟร์ เลยนะ ใครที่กำลังติดปัญหาในการหาทองรายสัปดาห์เพื่อบริจาคเข้าแคน สามารถทักไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ บอกเลยว่าราคาถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน สวัสดีชาว mir โฟร์ทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะ วันนี้ผมมีอัปเดตใหญ่ของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนี่ยมาฝากทุกคนกัน หลังจากที่พวกเราเดินทางผ่านสงครามนะครับมานานนับปี ไม่ว่าจะเป็นการยึดครองหุบเขาที่ซ่อนเร้น สงครามชิงปราสาท หรือแม้แต่การเข้าปล้นสะดมในบีชอน ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยกำลังสนุกกับมัน และอีกหลายคนก็อยากที่จะพักเช่นกัน ในสงครามชิงปราสาทเราต่อสู้เพื่อแย่งชิงตำแหน่งพระราชา แต่หลังจากนี้ต่อไป พระราชาจะกลายเป็นแค่ตำนานเท่านั้น เพราะผู้ที่จะอยู่เหนือกว่าพระราชาเนี่ยกำลังจะปรากฏตัวขึ้นมา ซึ่งผู้พัฒนาเนี่ยจะเรียกว่าองค์จักรพรรดิ แน่นอนว่าเมื่อตำแหน่งใหญ่ขึ้น สงครามก็จะขยายสเกลกว้างขึ้นไปด้วย วีเมดบอกกับพวกเราว่าสงครามครั้งนี้จะทำให้เหล่านักรบ mir โฟเกิดความหวาดกลัวเป็นอย่างมาก และจะมีตำนานบทใหม่ถึงสองตำนานเนี่ยถือกำเนิดขึ้นมา ตำนานบทแรกจะกล่าวถึงสงครามครั้งใหม่ ซึ่งจะอยู่ที่ซาบัก สงครามครั้งนี้จะดูเดือดพอๆกับสงครามระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้กันเลยทีเดียวนะ คืออันนี้ผู้พัฒนาเขาเคลมไว้ว่าอย่างนั้น กิจกรรมจะจัดขึ้นทุกวันอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มไปจนถึงห้าทุ่ม ก็คือมีเวลาให้พวกคุณเนี่ยตีกันหนึ่งชั่วโมง แต่อันนี้ต้องรอความชัดเจนจากทางเซิร์ฟ global อีกทีนึงนะครับ เพราะว่าเท่าที่ไปดูรายละเอียดในเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยเหมือนกับว่ามันจะลากยาวตลอดทั้งเดือนเลย แต่เวลาที่พวกคุณไปตีกันน่ะเขามีเวลาให้แค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น ผู้คนในเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดจะมารวมตัวกันที่นี่ คือแต่เดิมแต่ละเซิร์ฟเนี่ยก็จะมีราชาเฝ้าอยู่ประจำเซิร์ฟใครเซิร์ฟมันใช่ไหม แต่ในเมื่อมันเป็นศึกสงครามเพื่อเลือกจักรพรรดิ ทีเนี้ยผมคิดว่าเขาน่าจะให้พวกคุณเนี่ยมาสู้กันทั้งโซนเลย คือคุณก็คัดยอดฝีมือของคุณน่ะออกมาเพื่อมาชิงตำแหน่งจักรพรรดินั่นแหละ และองค์จักรพรรดิเนี่ยจะเป็นคนที่ดูแลทั้งโซน อำนาจเบ็ดเสร็จจะอยู่ที่เขาเพียงคนเดียวนะครับ นั่นก็คือองค์จักรพรรดิก็จะสั่งการลงไปแล้วพระราชาแต่ละเซิร์ฟเนี่ยก็มีหน้าที่รับคำสั่ง พอรับคำสั่งเสร็จก็กระจายไปยังเซิร์ฟต่างๆ ผมว่ามันเริ่มจะเหมือนชีวิตจริงเข้าไปทุกทีแล้วนะ ถ้าดูจากในรูปที่ วีเมด ให้มาเนี่ยมันจะมีทั้งหมดแปดธงด้วยกัน ทุกคนเห็นไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ซึ่งมันจะเป็นโซนที่อยู่ด้านนอก และแต่ละธงเนี่ยก็จะมีเสาอยู่ด้านใน ทุกคนจะต้องต่อสู้เพื่อให้ได้ครอบครองเสาข้างในนะครับ แต่ละฝ่ายเนี่ยจะครอบครองได้เพียงแค่หนึ่งเสาเท่านั้น และเมื่อครอบครองเสาได้ปุ๊บ ก็จะไปต่อในขั้นตอนของการยึดพื้นที่ด้านใน ซึ่งพื้นที่ด้านในเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสี่ทิศด้วยกัน ก็คือเหนือ ใต้ ออก ตก เมื่อกี้เราสู้กันที่พื้นที่รอบนอก พอสู้เสร็จเราจะเข้ามายึดพื้นที่ด้านในเหมือนวงมันแคบลงเรื่อยๆ และหลังจากตียึดทั้งสี่ทิศได้ก็จะเป็นการชิงบัลลังก์และด้านในตรงกลางนะครับเห็นไหม การยึดแต่ละพื้นที่จะมีจุดเริ่มต้นที่แตกต่างกัน จุดเริ่มต้นในที่นี้หมายถึงจุดเริ่มต้นของการเข้ายึดพื้นที่ตรงกลาง อย่างเช่นว่าคุณยึดพื้นที่ด้านทิศเหนือได้ ตอนเริ่มกิจกรรมเนี่ยคุณอาจจะไปโผล่ที่หน้าปราสาทประมาณนี้นะ หรือถ้าคุณยึดพื้นที่ทางทิศใต้ได้ ตอนเริ่มกิจกรรมคุณอาจจะไปโผล่ที่หลังปราสาท เพื่อให้ทุกคนมองภาพออก วีเมท ได้ทำแผนที่มาให้เราดูด้วยนะ อารมณ์มันก็จะคล้ายๆกับสงครามชิงปราสาทเลย แล้วก็จะเห็นว่าเฮ้ยถ้าแต่แต่ละคนเนี่ยยึดพื้นที่ได้ไม่เหมือนกัน จุดเริ่มต้นมันก็จะไม่เหมือนกัน การเข้าตีตรงนี้แหละจะทำให้คุณได้เปรียบนะครับ มันอยู่ที่ว่าคุณยึดพื้นที่ทางทิศไหนได้ เพราะแต่ละทิศเนี่ยความยากง่ายในการเข้าไปตีเสาตรงกลางจะแตกต่างกัน แบบนี้ตีมั่วไม่ได้นะ ต้องเลือกดีๆว่าคุณจะอยู่ทิศไหน แปลว่ากิจกรรมเนี้ยจะยืดเยื้อถึงสามสัปดาห์ยาวๆ สัปดาห์แรกนะครับก็คือตีแย่งเสาทั้งแปด และสัปดาห์ที่สองเนี่ยจะตีแย่งเสาด้านในก็คือเหนือใต้ออกตก สัปดาห์สุดท้ายจะเรียกว่าศึกชิงบัลลังก์เลยก็ว่าได้ เพราะว่าจะมีเก้าอี้เพียงหนึ่งตัวเท่านั้นสำหรับองค์จักรพรรดิ ผู้พัฒนาบอกว่าศึกครั้งสุดท้ายเนี่ยสำคัญมากๆ เสาที่อยู่ด้านในจะช่วยลดเวลาการเกิดใหม่ของสมาชิก ภายในสนามรบจะมีผู้ปกป้องดินแดน เหมือนกับว่าถ้าคุณสามารถปราบผู้ปกป้องดินแดนตนนี้ได้นะ จะได้รับ buff พิเศษและเป็น buff ที่ดีมากๆ เขาเคลมไว้แบบนั้นแต่ไม่รู้ว่า buff อะไรนะครับ ทีนี้หลายคนก็จะสงสัยแล้วว่าอ้าวแล้วตีกันตั้งนานเนี่ยสรุปองค์จักรพรรดิเป็นแล้วมันได้อะไร ผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะ บอกเลยว่าตีกันตายแน่งานนี้ไม่มีใครยอมใคร อย่างแรกที่องค์จักรพรรดิจะได้ ก็คือเขาจะเป็นผู้กำหนดทุกอย่างในแต่ละเซิร์ฟเวอร์ คือสามารถสั่งได้หมดเลยจะให้หรือไม่ให้ทรัพยากรกับเซิร์ฟนี้ ทรัพยากรในที่นี้ก็คือทองแล้วก็แร่เหล็กดำนั่นเอง และเขาสามารถกำหนดอัตราภาษีของแต่ละพื้นที่ได้ด้วยนะ เห็นไหมว่าจากในรูปเนี่ยอัตราภาษีจะไม่เท่ากัน รายได้องค์จักรพรรดิจะมาจากภาษีของประชาชน แปลว่าพื้นที่ไหนเศรษฐกิจดี องค์จักรพรรดิเนี่ยก็อาจจะเรียกเก็บภาษีแพงๆหน่อย เพื่อที่จะได้ส่วนแบ่งที่มันเยอะขึ้น อยากโอนจ่ายให้ใครก็สามารถทำได้ เห็นไหมครับจากในรูปเนี่ยเหมือนกับว่าเขาดึงทองมาแล้วก็เห็นไหม เจ็ดพัน โอนเข้าตัวเอง แล้วถามว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยองค์จักรพรรดิอยากโอนมากกว่า เจ็ดพัน ทองเนี่ยทำได้ไหมก็ทำได้นะ มันขึ้นอยู่กับว่า องค์จักรพรรดิองค์นั้นเนี่ยเขาเห็นแก่ประชาชนส่วนรวมไหมที่อยู่ในแต่ละเซิร์ฟเวอร์ เซิร์ฟเวอร์ไหนที่แบบไม่ค่อยมีคนอยู่ อยากจะพัฒนา อยากจะอะไรแบบนี้มันเหมือนลักษณะคล้ายๆกับเซิร์ฟเวอร์นั้นเป็นเป็นเซิร์ฟเวอร์ต่างอำเภออะอยู่บ้านนอกอยู่ชนบทอะไรแบบนี้ถ้าความเจริญเข้าไม่ถึงอ่ะ องค์จักรพรรดิอยากเอาภาษีที่ได้เนี่ยไปพัฒนาให้ไหมหรือว่ายังไงอยากเพิ่มตรงไหนอยากจัดสรรตรงไหนอันเนี้ยมันโคตรเหมือนชีวิตจริงเลยทุกคน <laughs> แล้วจะบอกว่าจักรพรรดิเนี่ยสามารถแต่งตั้งรัฐมนตรีขึ้นมาช่วยงานได้ด้วยนะตำแหน่งต่างๆก็จะได้รับ buff พิเศษเหมือนตำแหน่งในสงครามชิงปราสาทกันเลยทีเดียว อย่างที่สองที่องค์จักรพรรดิจะได้อันนี้บอกเลยว่าโคตรเท่และคิดว่าหลายๆคนเนี่ยจะต้องตีมันเพื่อสิ่งนี้อย่างแน่นอน เขาจะมีม้าประจำตำแหน่ง และบอกเลยว่าโคตรไฮโซ เวลาคุณกดขึ้นขี่ม้าคุณจะมีลูกสมุนวิ่งมาประกบอีกสองคน อยากเป็นจักรพรรดิกันแล้วใช่ไหมทีนี้เห็นไหมครับว่าเดินเนี่ยก็มีผู้ติดตาม อะไรมันจะไฮโซขนาดนั้น อย่างที่สามนะที่องค์จักรพรรดิสามารถทำได้ก็คือเขาสามารถที่จะมอบรางวัลให้กับผู้ที่ทำผลงานได้ดีหรือใครที่เข้าตาเขาเขาสามารถมอบให้ได้หมดเลยแล้วจะบอกว่าของรางวัลเนี่ยใครเห็นก็ต้องตาลุกวาวอย่างมากเพราะมันมีแต่ของดีๆทั้งนั้นถ้าอยากได้เนี่ยลองเข้าหาจักรพรรดิดูนะครับ และอีกไม่นานผมคิดว่าเราคงจะได้เห็นหน้าตาขององค์จักรพรรดิเซิร์ฟ global แล้วล่ะ ยังไงรอติดตามเร็วๆนี้ได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย